ครับผมก็สวัสดี ยาม เย็นๆนะครับบ่ายๆเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นนะครับก็จะมาผสมอาหารให้เป็ดไก่กันนะครับหมูให้หมูให้ไปแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ผมก็ได้ถอนหญ้านะครับ แล้วก็มาให้ไก่กินครับ หญ้าสดๆครับ เขาค่อนข้างชอบนะครับ เดี๋ยวมาผสมอาหารให้เป็ดก่อนนะครับ พอเป็ดเริ่มร้องแล้วครับเริ่มหิวแล้วครับถึงเวลามันก็จะร้องครับ นี่ก็ฝนตกนะครับมีวันนี้ไม่ตกนะครับก็พื้นก็ชื้นแฉะ เดี๋ยวเราไปผสมอาหารอะไรกันเลยครับ มาแล้วครับเป็ดมาแล้วครับครับผมสำหรับ ส่วนผสมก็จะมีหยวกกล้วยหมักนะครับหยวกกล้วยหมัก หยวกกล้วยหมักก็หนึ่งกระแป๋งนะครับหนึ่งกระแป๋ง ประมาณ สิบกิโลได้ครับ แล้วก็ รำละเอียดครับ รำละเอียด รำละเอียดสองถ้วยครับ ละเอียดสองถ้วย แล้วก็อาหารไก่ไข่ครับ อาหารไก่ ไก่ก็สี่ถ้วยครับ อาหารไก่สี่ถ้วยนะครับ แล้วก็ ข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกสามครับข้าวเปลือกสามถ้วย เปลือกสามครับ แล้วก็ เพิ่มเติมครับ วิตามิน วิตามิน สักสามช้อนครับ วิตามินนี่ผมจะใช้เป็นของไฮโคนะ แบบนี้ครับ แล้วก็ ผสมคลุกเคล้าครับ เคล้าให้เข้ากัน เด็กๆก็ร้องแล้วครับ โอ้ลืมครับ มีรำหยาบครับ รำหยาบอีกสองถ้วย นี่เป็นรำหยาบนะครับ รำหยาบ รำหยาบสองถ้วยครับ ก็คลุกเคล้าเลยครับ ไฮโคนะครับไฮโคมิกนะครับ ไฮโคมิกก็ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับวิตามินตัวนี้เลย ก็ผสมสามช้อนพอครับ เดี๋ยวอาหารไก่นี่ผมจะผสมให้ดูอีกทีครับ ตอนนี้ก็ ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราไปให้เป็ดกินกันครับ ก็ผสมเสร็จแล้ว พอตักใส่ก็จะได้สองแผงพอดีนะครับ มาแล้วครับ พวกก็มารอแล้วครับ ตอนนี้ก็ไก่นะครับไก่ก็มารอหน้าประตูแล้วครับ ยังไม่ถึงคิวครับ ตกใจกันเองครับตกใจกันเอง แต่เราเราจะเอาอาหารไปให้เป็ดกันเลยครับ ดูครับกินกันใหญ่ครับ เรามาดูมุมนี้กันครับโอ้อร่อยอร่อยกันใหญ่ครับ ครับดูครับ จะดู นานไหมครับจะหมด โอ้โห ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีนะครับ ไม่เหลือครับ เกลี้ยงครับ ก็ น่าจะอิ่มนะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณ สิบหก กิโลนะครับ อาหารทั้งหมด เป็ด หนึ่งร้อยสามสิบ ตัว น่าจะอิ่มนะครับ ก็ เรียบร้อยครับ หมดไวมากครับ ประมาณไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ก็ให้สองเวลานะครับ วันละสิบ เวลามื้อละ สิบหก กิโลนะครับ เนี่ยครับ ก็มีบางส่วนนะครับ มาเก็บตกครับ มาเก็บตกนะครับ หา ที่เหลือครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะมีคลิปอะไรมา นำเสนอครับ ก็ติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ